กราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมนายทรงศักดิ์ ทรงเสริมอุดมชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครสวรรค์เขตสองพรรคเพื่อไทยผมขอหารือเรื่องที่หนึ่งผมได้รับการประสานงานจากนายอนุรักษ์พงษาลีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพยุหคีรีและนางสาววรัญญา มีหวาน และนางสาวมนัญญา วรัญญามีหวานตำแหน่งพนักงานทั่วไปเจ้าหน้าที่กองช่างเรื่องการก่อสร้างตลิ่งพังและการก่อสร้างแนวป้องกันน้ำท่วม ของเขตเทศบาลตำบลพยุหคีรี ผมได้ลงพื้นที่กับนายธนาธร บ่อสุวรรณวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มวิศวกร โยธานครสวรรค์เพื่อสำรวจดูพื้นที่น้ำท่วมเทศบาลตำบลพยุหคีรีตามภาพทำให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลพยุหคีรี เดือดร้อนเวลาน้ำท่วมทำให้สิ่งของเสียหายการทำมาค้าขายต้องหยุดลงรวมถึงโบราณสถานอาจเกิดความเสียหายได้จึงขอให้กรมโยธาธิการนครสวรรค์สำรวจและจัดสรรงบประมาณเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเขตเทศบาลตำบลพยุหคีรีด้วยครับเทศบาลพร้อมที่จะส่งมอบพื้นที่เพื่อทำการซ่อมแซมปรับปรุงและเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จก็ยินดีรับมอบพื้นที่คืนเพื่อดูแลต่อไปครับเรื่องที่สองนายสุนทรสุขเลืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำทรงและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำทรงนายพรประสาทภูลทวีได้รับแจ้งถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สิบตำบลน้ำทรงและหมู่ที่เจ็ดตำบลยางขาวเรื่องน้ำไม่พอใช้ในฤดูแล้งเพื่อทำการเกษตรทำนาทำไร่จึงขอความอนุเคราะห์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการขุดลอกหนองพงวาดซึ่งมีเนื้อที่ประมาณแปดสิบไร่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีน้ำในช่วงฤดูฤดูแล้งทำการเกษตรและเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาที่เคารพครับ